ไม่ใช่คนที่ติดบางคนในปากเก่งอยู่ตรงข้ามมาโอ้โหกลัวปอดแหกหน้าซีดดูดบุหรี่เป็นซองมันเลิกอะไรเราจะได้ออก ผมบอกตัวไอ้ยังไม่ทันเข้าเลยมึงจะรอวันออกไอ้ แหม ดูดบุหรี่มือสั่นเขาเรียกเข้าไปตัวสั่น อย่าให้ผมพูด ผมเนี่ยโดนสอบคนสุดท้าย5 ทุ่ม นั่งรถตู้มืดตึ๊บไปแถวนครนายก แหมไปถึงนู่นปราจีนหรือมั้ง แต่ไอ้คนบางคนไม่อยากเอ่ยหรอกที่อยู่ในก๊วนผมหลายคน นั่นก็ปอดแหกชิบหายเมื่อไหร่เราจะได้ออกเนี่ยโอ้โหสั่นไปหมดกลัวกลัวอะไรล่ะ แหม พูดไปผมมาเถียงแทนนายกทักษิณได้มึงอย่ามาพูด คนเสียชีวิตไม่ใช่นายกทักษิณที่พาไปก็พวกมึงไงแหละ ไอ้เหี้ย เขาศรัทธาแกนนำเขาศรัทธาคนเป็นผู้นำ ถึงเวลาไอ้ ไม่ปกป้องเขาโดนกันหมดแทนที่จะบอกว่าเลิกเลิกเลิกให้เขามา save เอาตัวเอง โธ่ เวลาไปคุยอะไรทำมาแหมเก่งโอ้อย่างนี้กูแสนรู้ และเป็นไงล่ะยกโขยงไปอยู่กันอยู่นู่นน่ะ กายกลุ่มนกหวีดน่ะ ตอนนี้หนูไปจับกับสลิ่มทำเรียบร้อยหมดอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อเตรียมตัวนะครับแต่ขายไม่ออกแล้วครับ รวมตัวกันนี่แหละฝนตกขี้หมูหลายคนอะไรไปเจอกันนั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเถอะครับท่านจะคิดอะไรว่ากันไปเลยเต็มที่ฮะ เพราะ Facebook ผมในสบาย ผมพูดเรื่องจริง ไอ้ห่ามีที่ไหน มึงเป็นแกนนำคนเสื้อแดงไอ้สัตว์ แต่มึงกลับไอ้เหี้ยทรยศกับคนเสื้อแดงทิ้งเขาหน้าตาเฉย ไปเดินอยู่ตรงนั้นทำเป็นโอ้โหแม่งไม่อายไม่ยี่หล่ะก็ไอ้เหี้ยสันดานมันนี่ไงสันดานธาตุแท้ของมันเนี่ยไอ้มนุษย์อัปรีพวกนี้ วันนี้ไม่ต้องไปเรียกหรอกโอ้คุณจตุพงษ์จะพอมาเรียกไอ้ตู่เนี่ยแหละ มันไม่ต้องไปอะไรหรอกไอ้เหี้ยมันไม่ได้สำคัญส้นตีนอะไรกับประเทศชาติหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่จำเป็นหรอกบอกให้ มีที่ไหน ไอ้เหี้ยไม่พูดซะมั่งก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกล่าวพาดพิงถึงใครทำเป็นมาพูดอย่างงู้นไปพูดอย่างนี้ นักเลงจริงเขาไม่พูดหรอกเขาไม่มาหรอก ลูกผู้ชายจริงเนี่ยนะเขากินในที่ลับเขาไม่ขายคนในที่แจ้งอยู่ในที่ลับเขายังไงเด็กหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ขายคนในที่แจ้งขายผู้มีพระคุณในที่แจ้งพอใจไม่พอใจมึงก็อยู่เฉยๆไป แต่นี่มึงขายเขาหมดทำเป็นรู้มากทำเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เที่ยวท้าคนนู้นดังเขาจะอะไรกับมึงเขาไม่สนหรอก เขาอยู่เหนือกับมึง ไอ้เหี้ย อิทธิพลหรืออะไรต่อมีอะไรบารมีเขาอยู่เหนือคนเขาให้ความรักและเคารพต่อนายกทักษิณมากกับมึงอย่างมึงมันไม่มีใครเขาเอาแล้ว มึงไม่เห็นนะเนี่ยมึงเปิดมาเปิดเฟซเขาก็ด่ามึงกันเต็มหมดแล้ว ทำไมเขาถึงเรียกคางคกอ่ะ ยังหัวไม่ตกไอ้เหี้ยยังไม่รู้สำนึกตัวเองไง นี่แหละ เอาเป็นว่าโถ่เอ้ย สัตว์เออะแหมบางคนก็บอกอย่างที่เมื่อวานผมพูดอะเวลาด่าคนอื่นได้โอ้โหเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นก็สันดานเหมือนกันแหละเที่ยวด่าคนอื่นไว้ว่าเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่น มึงมีดีตรงไหนล่ะไอ้สัตว์ มีดีตรงไหน
Dangerous group
นี่แหละครับ
that we're dealing with now.
แล้วอย่างที่บอกเลยนะผมพูดไว้เลยนะให้พี่น้องคนเสื้อแดงฟังเลย คนที่แม่งอกตัญญูคนเนรคุณคนแม่งไม่มีวันเจริญ ไม่ว่าดูบุคลิกไม่ว่าดูรูปร่างหน้าตาทุกวันนี้มันไม่มีความสุข ดูได้เลยผิววงผิวพรรณไม่มีความสุขไปไหนมาไหนต้องแอบ แอบฮะ มันพบพระปะปนกับพบพระประชาชีกับใครเขาไม่ได้ และจะฝากบอกพี่น้องคนเสื้อแดงเลย คุณอย่าไปเชื่อนะไอ้น้ำหน้าคนจากจตุพรพรหมพันธ์ ไม่มีทาง และทั้งเหวงเนี่ยทั้งเหวงทั้งธิดา เขาอยู่กลุ่มเดียวกันคนพวกนี้มันเป็นแบบนี้ ไม่ได้สิ่งที่กูผลประโยชน์กูได้กูต้องเอาตรงนี้ต้องเอาตรงนี้ต้องเอาส้นตีน อย่านะครับ คนมาถามผมเยอะละตอนที่ขึ้นเวทีเนี่ยใครเป็นคนไปบอกก็ลองไปถามแกนนำดิ ผมจำแม่นหมดเหตุการณ์มันนั่นนั่งอยู่ทำอะไรถูกซิกถูกแหมนั่งสูบซิกาเลตไอ้เหี้ย สูบซิก้า สูบกล้อง ผมมารู้ อยู่ที่พอผมจะขายอะพูดความจริงอะ แหมเรามันไอ้เหี้ยเรามันบอกแล้วเราคนวิทยุชุมชน คนทำทีวี นะครับแล้วผมบอกเลยว่ายาแคปซูลสมุนไพรตาเอ็นดีเนี่ยแหละ สมัยก่อนเขาบอกเป็นของงานในห้างนิคมบุญวิเศษตอนนี้ท่านเป็นสสไปแล้ว ก็ให้ แม่บ้านเป็นคนทำบริษัทท่านก็ไม่ได้ทำแล้วแต่ก็ยังขายอยู่ฮะก็มี แม่บ้านเขาเป็นคนขายอยู่มีบริษัทอยู่ ND Herb ก็ยังอยู่สมุนไพรตรา ND ก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ เรามาทำรายการเนี่ยเราก็เหมือนกับการค้าขายเราค้าขายมีธุรกิจขายยาแคปซูลสมุนไพรตรา ND ขายยาหม่องยาหม่องทำทีวีด้วยวิทยุนักเลงประชาธิปไตยด้วย ถึงได้เกิดกันมาเลยครับบ้างก็เด็กเลี้ยงแกะบ้างก็แม่งไปมองยันเครื่องบินนายกทักษิณไม่อยู่อ่ะจะไปอยู่ให้พ่อมึงเห็นเหรอไอ้เหี้ยฝนตกอย่างนี้ใครเขาจะบ้าเลยไปจอดอยู่ลานบินฟ้าผ่าตายห่า เขาก็เก็บเอาเข้าโรงเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ในที่จอดรถเหมือนที่จอดรถจอดเครื่องบินนี่ไอ้ควายแสนรู้กันจริงๆไอ้เหี้ยดาวมั่ว ส่วนคดีจำนำข้าวของนายกยิ่งลักษณ์เป็นไงล่ะ ไอ้หมอตอนควายเป็นไงโอ้โหเป็นตุเป็นตะเป็นตุเป็นตะข่าวลวงเป็นตุเป็นตะพอคำสั่งจริงมาเจออาจารย์นิวออกมาพูดเป็นไง ไปอ่านคำสั่งศาลของศาลปกครองสูงสุดเป็นไงคนละเรื่อง ผมก็เคยพูดอยู่แล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่ ขนาดเพื่อนผมโทรมาเฮ้ยชัดมันใช่บอกผมบอกไม่ใช่ ผมก็ยังเถียงอยู่ แล้วสุดท้ายอย่างที่ผมเข้าใจครับมันไม่เกี่ยวกันครับ นั้นอย่างนี้ใครทำนโยบายก็ไม่ต้องทำแล้วประเทศชาติจะเดินไปไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวมีคนค้านฟ้องอีกก็เป็นเหมือนกับกรณีนี้อีก นโยบายแห่งรัฐก็คือนโยบายแห่งรัฐครับช่วยเหลือประชาชน
The dangerous group and
เขาจะแจกเขาจะอะไรมันเป็นนโยบาย
we're dealing with now.
ใครจะมาใหญ่กับเท่าคณะรัฐบาลล่ะครับ มันนั้นมันจะมีการเลือกตั้งไว้ทำไม ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านู่นผู้ว่านี่มึงจะมาใหญ่ได้ไง มึงไม่ใหญ่หรอกครับ มึงอยู่แล้วมึงก็ไปแต่นี่รัฐบาลเขาต้องทำให้ประชาชนทั้งประเทศ อย่าเอาผลประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวก็เท่านั้นเป็นพอ แม่ ส่วนสวอังคณาอะไรครับแนะเลขาปปสอ่านรายงานคตน.ชี้กรณีอุ้มหายคดียาเสพติด 3,000 คนยุคทักษิณมองทวีต้องการเปิดเวทีให้ทักษิณ จ้อปุ่มการเมืองมันคนละเรื่องแล้วยายอังคณา ก้าวไม่ข้ามเลยยายคนนี้ เป็นสวให้เขาเป็นว่าสวสภาวุฒิสภาอย่าให้เขาเรียกว่าสวะ อย่าเลยไอ้ประเภทอุ้มหงอุ้มหายมันเลิกได้แล้ว คุณก็รู้ในตัวอยู่แล้วสามีคุณโดนอะไรโดนอะไรเป็นอะไรนะคุณก็ไปดูเอาไปถามไปดูสำนวน เลิกได้แล้วแล้วให้ประเทศมันเดินหน้าเลยอย่ามาคอยหลังเลย ยาเสพติดเอาไว้ทำโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอไอ้โจรที่เหี้ยค้ายาเสพติดเอาไว้ทำส้นตีนอะไรอ่ะ เมืองนอกเนี่ยไอ้สัตว์เขาถล่มตายห่าหมดทั้งแล้ว ผมไปเปิดดูเนี่ยเมืองนอกเนี่ยค้ายาเสพติดพอหนีเนี่ยออกมามีอาวุธก็ขอโทษนะฮะ ตำรวจเขาซันโวแม่งหมดนะครับ เขาไม่เอาไว้ทำส้นตีนเลยหรอก แหมยังมาเลี้ยงนะมาอ้างสิทธิมนุษยชนแล้วมึงไม่ต้องมาอ้างหรอก ไอ้เหี้ยเวลาคนที่บาดเจ็บล้มตาย99ศพกูไม่เห็นสิทธิมนุษยชนเข้ามาช่วยเลยไอ้สัตว์ มีแต่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เยียวยาให้หมด บาดเจ็บไม่ว่าสลิ่มไม่ว่าจะเป็นนกหวีดก็ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ มึงไม่พูดกันแล้ว ไอ้สันดาน เหี้ยเอาแต่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นในสันดาน แม่ พูดแล้วมันเจ็บใจ คนที่มีบุญคุณทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมึงไม่พูดไม่พูดมึงไม่เอามาพูด ไอ้สัตว์ ดีแต่เหี้ย ทำนู่นทำนี่ดีแต่ไอ้เหี้ยเอาดีใส่ตัวแล้วก็เที่ยวด่าเขา ด่าคนอื่นว่าตัวเองแล้วแต่ตัวเองอะดีตลอดไอ้เหี้ย ต้องเอากันอย่างนี้ฮะ ผมจัดอย่างเงี้ยผมก็บอกแล้ว มึงด่าคนอื่นกูเห็นมึงด่าเอาด่าเอาด่าเอาดงกูด่ามั่งมันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ รับกันมั่งดิ กูก็มีส่วนได้ส่วนเสียเหมือนกัน กูก็หมดแรงหมดแรงหมดเสียงเป็นถังเหมือนกันหมดเหงื่อเป็นปี๊บเหมือนกัน อดหลับอดนอนมาบนเวทีให้พี่น้องประชาชนเพื่อมาร่วมต่อสู้โดยอุดมการณ์อยู่ในกรอบอยู่ในนั่น กูก็ยังไม่วายโดนไป7 วันโดนคำสั่งคสช.กูไม่เห็นเคยพูดไม่ต้องไปแหกปากแหกกระเชอไม่เห็นต้องไปขอเงินใครเลยเหี้ย กูโดนไป7 วันเป็นไงกูก็ยังไม่มีอะไรที่มาต้องมากลัวส้นตีนอะไร ใครเป็นห่วงก็แบบไม่เป็นไรครับ ข่าวออกมากูออกมาวันแรกไอสัตว์บอกกูถูกยิงตาย
Dangerous groups that we're dealing with now.
ส้นตีน เห็นไหมฮะ บอกแล้วใครแช่งให้กูตายก็ต่ออายุให้กูอ่ะ กูโดนกูไม่พูดสักคำกูไปแล้วก็ไม่เคยกลัวด้วย ไม่ใช่คนที่ติดบางคนไอ้เหี้ยทำปากเก่งอยู่ตรงข้ามมาโอ้โหกลัวปอดแหกหน้าซีดดูดบุหรี่เป็นซองมันเลิกอะไรเราจะได้ออก ผมบอกตัวไอ้เหี้ยยังไม่ทันเข้าเลยมึงจะรอวันออกไอ้สัตว์ แหม ดูดบุหรี่มือสั่นเขาเรียกเข้าไปตัวสั่น อย่าให้ผมพูด ผมเนี่ยโดนสอบคนสุดท้าย5 ทุ่ม นั่งรถตู้มืดตึ๊บไปแถวนครนายก แหมไปถึงนู่นปราจีนหรือมั้ง แต่ไอ้คนบางคนไม่อยากเอ่ยหรอกที่อยู่ในกวนผมหลายคน นั่นก็ปอแหกชิบหายเมื่อไหร่เราจะได้ออกเนี่ยโอ้โหสั่นไปหมดกลัวกลัวเหี้ยอะไรล่ะ แหม FC คุณบางลาวาบอกว่า FC รายการติดตามรับชมจากซอยมิทีนครับขอบคุณครับ นะ ผมเนี่ยเป็นคนไม่ขายคนหรอกแต่ผมไม่อยากพูดหรอกแต่ไอ้คนบางคนพออยู่ทางนี้ได้พอรู้สึกว่าทางนี้หมดประโยชน์กูกระโดดเข้าทางนู้นไปอยู่ทางนู้นจุดยืนไม่มีผมรู้หลายคน แต่ผมไม่พูดหรอก ให้แม่งเปิดเผยมาให้ประชาชนเขาเห็นกันเองทุกวันนี้เขาเปิดเห็นมันหมดแล้วว่าใครแม่งอยู่ใครอยู่เคียงข้างกับเพื่อไทยใครอยู่เคียงข้างกับนายกทักษิณกับนายกแพทองธาร ใครอยู่เคียงข้างกันกับคนเสื้อแดง มันเห็นกันหมดอยู่แล้ว บางคนมาทักผมคุณชัดเดี๋ยวนี้จัดรายการไม่ใส่เสื้อแดงเลยบอกโอ้ผมบอกให้นะ ผมมาใส่เสื้อแดงใจผมเนี่ยแม่งหัวใจแดงอยู่แล้ว เสื้อนักเลงประชาธิปไตยผมใส่จนเก่าก็คิดดูครับ ผมใส่จนเก่าเวลาผมใส่เสื้อแดงผมก็ต้องหาเสื้อสีแดงบางทีสดๆมาใส่ ผมใส่จนเก่า วันนั้นผมจัดใส่นักเลงประชาธิปไตยผมขับรถไปผมไปเดินห้างดันเสือกลืมถอดผมใส่นักเลงประชาธิปไตยเดินในห้างเลย คนนี้มองกันเต็มเลย บางคนเขาก็จำผมได้ก็เข้ามาทัก บอกคุณชัดนี่เหมือนเดิมจริงนะใส่นักเลงประชาธิปไตยเอ้าเหรอตายผมลืมเปลี่ยน เห็นไหม คนเราผมบอกแล้วผมไม่ เราทำดีสักอย่างอะผมไม่กลัวหรอก ตอนผมโดนไปคสช.เชิญไปปรับทัศนคติ7 วันไปอยู่นู่นนะไกลนั่งจากเครื่องบินไอ้นั่งรถเนี่ย นู่นไปถึงนู่นนครนายกปราจีนนู่น คิดดูออกจาก ตึกจามจุรี เถียงกับทหารเนี่ยตึกจามจุรีออกตั้ง5 ทุ่ม อ่ะ มีทหารรถร้อยโทคนหนึ่งทำแหม่พูดใหญ่โตผมก็สวนเลยแหละ ไอ้มาพูดแบบไอ้เหี้ยให้คุณให้เกียรติผมผมว่าข้าราชการ สียศกูเยอะกว่ามึง อย่ามาแต่งชุดมามันก็ไม่มีกลัวไม่มีใครกลัวใครหรอก ดีว่ายังมีคนระดับยศใหญ่ๆก็มาถามเกิดอะไรครับท่าน บอกพูดจาผมไม่เพราะเลยพูดอะไรผมไม่ใช่โจรนะอย่านะ ขอโทษ กูก็ไม่กลัวมึงหรอก เพียงแต่กูไม่ได้ใช้อาวุธกูไม่ได้ใช้กำลังแค่นั้นแหละ